ไปเขาก็ซื้ออ่า อันนี้ก็นะของเขานะ เขาว่าหนึ่งขีดเนี่ยว่ามันจะมีหลายใบเขามานับด้วยเนาะ นับได้กันด้วยได้นะหนึ่งขีดซื้อมาสิบบาทนะเนี่ย จะมีหลายใบได้หัว เขาได้นับด้วยค่ะนะใส่ถุงเขา หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ หกใบ เจ็ดใบ แปดใบ เก้าใบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เศร้า เศร้าเอ็ด เศร้าสอง เศร้าสาม เศร้าสี่ เศร้าห้า เศร้าหก เศร้าเจ็ด เศร้าแปด เศร้าเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าน่าจะมีอ่าสี่สิบใบอยู่ครับนะแล้วก็มันยับซ้อนมองเนาะ อนุญาตกูก็ค่ะนะมาส่งกูก็อ่ะมันมืดอินกันเนาะไฟมันเสียงไฟมันบ่ทั่วถึงกันนะ เสียงไฟก็มีอันเดียวก็ย้อนว่าที่อยู่ก็บ่ค่อยแคมแดดแต่ว่าใจมีความสุขอยู่นะครับเนาะแต่ว่าใจแคมแดด นะครับ คือมาทวงกันมาครับนะนะทวงเขาเฮาคันล่าง เขาข้าเป็นคนขี้คันล่าง มาที่ของเราก็เฮามาต้องล่าง อ่าล่างก็เขาคอกสังเอาเนาะ อันนั้นก็ใจก็แปดคำเดียวเนาะเฮาใช้ใช้กับคาวันใช้คาวันกว่า โอเคครับมาส่งกันได้กันนะครับเนาะ ฝากติดตามด้วยครับกูก็ เพื่อจะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ